สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบกับช่องแซ่บนัวครัวโสรยาอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้โสรยาสิพาพี่น้องมากินตำหัวหอย อันนี้เป็นตำหัวหอยเชอรี่เด้อจ้า โสรยาไปซื้อมาแต่ตลาดเนาะจ้า ซื้อมาแต่ตลาดมื้อวานเนาะจ้า หมดนี่ราคา 50 บาทเนาะจ้า แล้วก็กินกับผัดมาม่า อันนี้เป็นผัดมาม่าโรงอาหารเด้อจ้า โรงอาหารเพิ่นเฮ็ดแจกเนาะจ้า ผู้ใดอยากได้ก็ลงซื้อเอา ผักกับเฮาก็มี บักเขือ แล้วก็กะหล่ำคือเก่าเนาะจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ กับโสรยาเด้อจ้า เอาช้อนซดน้ำก่อน ซิมมันก่อน เผ็ดเปรี้ยว นัว ซิมหัวหอยนี่ล่ะก่อน เขาแกะตามาให้เรียบร้อยเนาะจ้ะ แต่ว่าโสรยาก็มาลวกอีกเทื่อนึง แล้วก็มาล้างอีกสองน้ำ แซ่บ กรึบๆ เอาส้อมตักเอา มาเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ หัวหอยนี่ก็บ่เหนียวเลยจ้ะ กรึบๆ พอดี แซ่บ ยุงก็หลายหลาย ทั้งยุงทั้งแมงวันเนาะจ้ะ ถ้าใส่ช้อนนี่มันได้ซดน้ำนำเนาะจ้ะ แต่กินกับหัวหอย ตำหัวหอยต้องได้ซดน้ำนำ มันจั่งสิเข้าเครื่องเข้าอันนี้กันเนาะจ้ะ ผัดมาม่านี่ก็ใส่หมู ใส่ไข่ ใส่แครอท แล้วก็ใส่ผักกะหล่ำ บักเขือก็อ่อนๆ เลย แซ่บ มื้อนี้โสรยาใส่เป็นบักพริกแห้ง เผ็ดๆ ส่วงๆ คือเก่าเนาะจ้ะ ยุง ยุงกัด เพิ่นได้กินปลาแดกพากันมา ครับ ตำหัวหอยนี่โสรยาก็ใส่แครอทกับเส้นบักหุ่งไปนำเนาะจ้ะ หัวหอยหัวใหญ่ๆ เลย ค่ำแล้วยุงก็หลาย โอ้ย เหี่ย คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง พี่น้อง โสระยาก็เปลี่ยนหม่องนั่งเนาะจ้ะ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ อีกโสระยานั่งฝั่งพุ้นเนาะจ้ะ ตอนแรกก็เปลี่ยนมานั่งฝั่งพี้ ถ้าฝั่งนี้มันก็สิเห็นบรรยากาศต้น เขาเอิ้นต้นอิหยัง ต้นสนบ่ หรือต้นอิหยังนี่แหละพี่น้อง เปลี่ยนมุมเนาะจ้ะ แซ่บ ว่าสิเอากะหล่ำตัก เอาหัวหอยตักบ่ได้เนาะจ้ะ ยุงก็หลายหลาย ถ้าผู้ใดรับชมจากจังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกโสรยาแหน่เด้อจ้า ยุง คำใหญ่ๆ เลยจ้ะ ยุงขบ ก็สิเว้าดูแหน่เด้อจ้าว่ายุงขบ มันขบอีหลี <laughs> ขบจนโพงมาละ พี่น้องเบิ่ง มันค่ำเนาะจ้ะ มันค่ำแล้วยุงมันก็ออก แดดมันบดแล้ว คำใหญ่ๆ เลย มื้อนี้ก็มาในรูปแบบว่า หัวหอยแบบเน้นๆ เลยเนาะจ้ะ แซ่บ หัวหอย ใส่กับบักเขือเทศ พี่น้อง ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โสรยาก็อิ่มแล้วเนาะจ้า ตำหัวหอยนี่ก็แซ่บแซ่บเนาะจ้า กินจนเกือบหมดเนาะจ้า ถ้าสำหรับคลิปนี้โสรยากินมูมมามหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะจ้า ถ้าผู้ใดรับชมจากจังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกโสรยาแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้โสรยาก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ